สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับการพรีวิวนะครับฟุตบอลในสุดสัปดาห์นี้นะครับผมเกริกเกียรติ แก้ววิมลนะครับมาคุยกันถึงเรื่องฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลีนะครับในสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะครับมาถึงตรงนี้ครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นั้นก็คือคู่ของโรม่าครับ เปิดทางสตาดิโอโอลิมปิโกนะครับรับการมาเยือนของ AC มิลานนะครับคู่นี้นี่เล่นกันในค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับช่วงดึกหน่อยนะครับ 2:45 น.ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองมากๆนะครับทั้งฝั่งของโรม่าครับพวกเขาก็โชว์ฟอร์มมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับโดยการเพลี่ยงพล้ำต่อยูเวนตุสมา 0-1 แล้วก็มีเสมอนาโปลี 0-0 แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่าการเสมอแล้วก็การแพ้ทีมใหญ่เองก็ทำให้พวกเขายังเกาะกลุ่มหัวตารางนะครับแล้วก็เอาตัวรอดกับทีมเล็กๆได้เนี่ยยังเกาะกลุ่มอยู่ในบิ๊กโฟร์ครับขณะที่ AC มิลานครับต้องบอกว่า ฟอร์มเนี่ยสุดๆเลยครับพวกเขาดีต่อเนื่องนะครับชนะ 9 เสมอ 1 นะครับต้องบอกว่านำเป็นจ่าฝูงแล้วก็มีนาโปลีเนี่ยเบียด คู่ขี้สูสีกันอย่างสนุกเลยนะครับก็ทำให้ตอนนี้ สถานการณ์มิลานเองก็ค่อนข้างดีมากครับในลีกแต่ว่าแม้ว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับพูดถึงความน่าสนใจในเกมนี้หน่อยนะครับถ้าพูดถึงตารางคะแนนตรงนี้เนี่ยแต้มเนี่ยอาจจะดูห่างกันไปสักนิดนะครับระหว่างโรม่ากับมิลานมิลานดีกว่าเยอะแล้วก็ห่างถึงราวๆ10 แต้มครับแต่จริงๆแล้วความน่าสนใจก็อยู่ที่ในเกมรุกของทั้งสองทีมนะครับโรม่าครับก็โจเซ่ มูรินโญ่พ้นโทษแบนนะครับกลับมาคุมเกมเข้าสนามในเกมนี้ได้พวกเขามีสถิติการยิงประตูปีนี้เกือบ 20 ลูกนะครับในการออกสตาร์ท 10 แมตช์ถือว่าดีมากขณะที่มิลานเองก็สตาร์ทมาเนี่ย 10 แมตช์นะครับยิงไปถึง 23 ประตูนะครับเพราะจริงๆแล้วเกมรุกทั้งคู่ดีทั้งคู่แล้วก็เกมนี้ทั้งสองทีมนี้ก็ผู้เล่น full team มากเลยครับโรม่านะครับมีเปเยเกรนี่นำทัพนะครับมีแทมมี่อับราฮัมรวมถึงมากิตายานะครับแล้วก็ไบอันคาซันเด้นะครับก็ออกสตาร์ทในเกมนี้ด้วยขณะที่มิลานนะครับ ของเซฟานโน ปิโอลี่นะครับก็จะมีทางราฟาเอล เลอานะครับดาวเตะโปรตุเกสคนนี้ฟอร์มกำลังฮอตเลยครับรวมถึงอิบราฮิม ดิอาชนะครับโอลิเวีย ชิรู รวมถึงคาราเบียแล้วก็มีสำรองที่ดีอย่างอิบราฮิโมวิชครับจริงๆแล้วคู่นี้ต้องบอกว่าถ้าจะให้มองถึงการชนะเนี่ยก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับโรม่าเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งเกมรุกดุดันครับมูรินโญ่ค่อนข้างเขี้ยวขณะที่เอซีมิลานเนี่ยครับพวกเขาปีนี้ขุมกำลังค่อนข้างที่จะเป็นผู้เล่น generation ใหม่นะครับบวกกับตัวเก่านะครับที่มีกองหน้าทั้งชิรูสลับกับอิบราฮิโมวิชดูแล้วตรงนี้ น่าสนใจครับ ก็คือว่าเกมรุกจะเล่นกันดุดันแน่นอนขณะที่การแก้เกมครับทั้งมูรินโญ่ทั้งปิโอลี่อาจจะต้องใช้ตัวผู้เล่นสำรองที่หมุนเวียนในระหว่างเกมนะครับใช้เทคนิคกันห้ำหั่นกันน่าสนุกทีเดียวครับแต่ว่าถ้าให้ดูความน่าสนใจในเกมนี้ครับจับตาให้ดีในเกมรุกแล้วก็จับตาให้ดีครับในการแก้เกมของกุนซือทั้งสองทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ความมัน 5 ดาวแน่นอนนะครับรับรองเหมือนเดิมครับติดตามกันได้นะครับทาง True Vision King of Sport ครับ